สวัสดีครับ ผมนาย nattapon yithong เลขที่สองชั้นม หกทับเจ็ด วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออาชีพทำน้ำดื่มชุมชนหมู่บ้านครับ ก่อนแรกเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่ง เครื่องกรองน้ำครบชุด สอง ชุดทำความสะอาดถังน้ำ สาม ขวดหรือถังน้ำ
ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถาโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้น
ทีนี้หวังว่าทุกคนจะรู้จักอาชีพที่สุจริตอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ผมครับ
คอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ
งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่